กลางดึกของทุกคืนในสถานีรถไฟเล็กๆแห่งหนึ่ง ที่ไม่มีใครใช้งานแล้ว มีชายชราคนหนึ่ง นั่งอยู่บนม้านั่งไม้เก่าแก่ ใต้แสงไฟสีเหลืองสลัว เสื้อโค้ทยาวของเขาที่ขาด หมวกเก่าบนศีรษะปิดบังใบหน้าที่ซีดของเขา และในมือของเขาถือกระเป๋าเดินทางสีน้ำตาลที่เต็มไปด้วยฝุ่น ไม่มีใครรู้ว่าเขามานั่งอยู่ที่นี่ได้อย่างไร หรือรออะไรอยู่ เพราะสถานีรถไฟแห่งนี้ไม่มีรถไฟวิ่งมานานหลายปีแล้ว แต่ทุกคืนเมื่อเวลา ยี่สิบสามจุดสี่ห้า น.นาฬิกาที่เสียไปนานแล้วกลับเริ่มเดินอีกครั้ง เสียงหวีดของรถไฟดังแว่วมาแต่ไกล แม้ไม่มีรางให้วิ่ง และลมหอบใหญ่พัดผ่านราวกับมีขบวนรถไฟมาจอดอยู่ตรงหน้า แล้วชายชราก็ลุกขึ้น ยิ้มบางๆ ให้กับใครบางคนที่มองไม่เห็น ก่อนจะพูดประโยคเดิมซ้ำๆ คืนนี้เจ้าจะขึ้นรถไฟไปกับข้าหรือไม่ เจคเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยที่กลับมาเยี่ยมบ้านเกิดของเขา บ้านของเขาอยู่ไม่ไกลจากสถานีรถไฟร้าง และเขาเติบโตมากับเรื่องเล่าเกี่ยวกับชายชราปริศนา คืนหนึ่ง เจคเดินผ่านสถานีขณะกลับจากบ้านเพื่อน และเห็นแสงไฟในสถานีเปิดขึ้นเอง เขาหยุดมองเข้าไปในเงามืด และนั่นคือครั้งแรกที่เขาเห็นชายชรา เฮ้ ลุงมานั่งทำอะไรดึกๆที่นี่ ชายชราเงยหน้าขึ้นช้าๆ ดวงตาของเขาหม่นหมอง เหมือนคนที่ผ่านเรื่องเศร้ามานับไม่ถ้วน ก่อนจะเอ่ยด้วยเสียงแหบ ข้ารอใครบางคน เจ้าจะขึ้นรถไฟไปกับข้าหรือไม่ ลุงนี่มันสถานีรถไฟร้างนะ ไม่มีรถไฟที่ไหนแล้ว ชายชรายิ้มบางๆ ก่อนตอบกลับมา แต่เจ้าก็ได้ยินเสียงรถไฟแล้วนี่ ทันใดนั้นลมหนาวพัดผ่าน เจครู้สึกถึงบางสิ่งวิ่งผ่านหลังหู พร้อมเสียงหวูดรถไฟดังขึ้นจากที่ไกลๆ แต่เมื่อเขาหันไปมอง รอบตัวกลับเงียบกริบ เจคเริ่มรู้สึกไม่สบายใจและรีบเดินกลับบ้าน แต่เสียงของชายชราดังตามหลังมา ถ้าเจ้าอยากรู้อะไรเพิ่มเติม พรุ่งนี้กลับมาหาข้า วันรุ่งขึ้น เจคลองสอบถามผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้าน เกี่ยวกับชายชราที่สถานีรถไฟ ป้าเฮเลน ซึ่งเป็นคนเก่าแก่ของหมู่บ้าน เล่าให้ฟังว่า ชายคนนั้นคือเฮนรี่ เดลานี อดีตเจ้าหน้าที่สถานีรถไฟ ที่เสียชีวิตเมื่อกว่า ห้าสิบ ปีก่อน เขาตายที่สถานีรถไฟเหรอครับ เจคถามด้วยความสงสัย แต่คืนที่เขาหายไป มีคนได้ยินเสียงหวูดรถไฟดังขึ้น ทั้งๆที่ตอนนั้นทางรถไฟถูกรื้อไปหมดแล้ว ไม่มีขบวนไหนควรจะวิ่งแถวนี้ได้ เจคขนลุกเกี่ยวกับเรื่องราวที่ได้ยิน เขาเริ่มสงสัยถ้าหากคืนพรุ่งนี้ เขากลับไปที่สถานีอีกครั้ง อะไรจะเกิดขึ้น คืนถัดมาเจคกลับไปยังสถานี เขาเห็นชายชรานั่งอยู่ที่เดิม สีหน้าของเฮนรี่ดูสงบขึ้นเมื่อเห็นเขา เจ้ากลับมาแล้วสินะ เฮนรี่พูดเบาๆ ผมอยากรู้ลุงรอใครกันแน่ เฮนรี่เงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะเอ่ยเสียงแผ่ว ข้ารอลูกชายของข้า คืนที่เขาควรจะกลับมา ข้ารออยู่ที่นี่ แต่ข้าขึ้นรถไฟไปก่อน ข้าทิ้งเขาไว้ และข้าไม่มีวันได้พบเขาอีก เจคขมวดคิ้ว แล้วรถไฟที่ลุงขึ้นไปมันคืออะไร เฮนรี่ยิ้มบางๆ มันคือขบวนสุดท้ายสำหรับผู้ที่จากไปแล้ว ทันใดนั้น นาฬิกาเก่าในสถานีที่เสียไปนานแล้ว เริ่มเดินอีกครั้ง ยี่สิบสามจุดสี่ห้า น เสียงหวูดรถไฟดังขึ้น ลมหนาวพัดแรงขึ้น เงาของขบวนรถไฟปรากฏขึ้นทีละนิด มันไม่มีตัวตนจริง แต่เจครู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนใต้เท้า ราวกับมันกำลังเข้าใกล้มาเรื่อยๆ เฮนรี่หันมามองเจคก่อนจะถามอีกครั้ง คืนนี้เจ้าจะขึ้นรถไฟไปกับข้าหรือไม่ เจคตัวแข็งทื่อใจเต้นแรงก่อนจะตัดสินใจ เจคยอมขึ้นรถไฟในที่สุด เมื่อประตูรถไฟเลื่อนปิด เสียงหวูดดังขึ้น รถไฟเคลื่อนตัวออกจากสถานี เจครู้สึกเหมือนถูกดึงเข้าไปในอีกมิติ ร่างกายของเขาเย็นเฉียบ เสียงล้อเหล็กเสียดสีกับรางรถไฟดังก้องไปทั่ว แต่เมื่อเขาหันไปมองรอบตัว สถานที่ที่เขาอยู่ไม่ใช่ภายในรถไฟอีกต่อไป เจคย้อนกลับสู่อดีตคืนแห่งโชคชะตา เจคพบว่าตัวเองยืนอยู่บนชานชาลาเดิม แต่ที่นี่ไม่ได้รกร้างอีกต่อไป มีผู้คนมากมายสถานี รถไฟขบวนหนึ่งกำลังจอดที่สถานี ผู้โดยสารขึ้นลงตามปกติ แต่สิ่งที่ทำให้เขาหัวใจเต้นแรงคือ เขาเห็นเฮลี่ในวัยหนุ่มกำลังจะก้าวขึ้นรถไฟ เฮลี่ เจคตะโกนสุดเสียง แต่ไม่มีใครได้ยิน ไม่มีใครแม้แต่จะหันมามอง เขากำลังอยู่ในภาพอดีต เฮลี่ก้าวขึ้นรถไฟ ร่างของเขาหายไปในเงามืด ประตูปิดลง รถไฟเคลื่อนตัวออกไป จากนั้นทุกอย่างก็ค่อยๆสลายหายไป เจคพบว่าตัวเองกลับมายังสถานีเดิมอีกครั้ง คราวนี้ทุกสิ่งเงียบสนิท ไม่มีเสียงของผู้โดยสาร ไม่มีรถไฟผ่านมาอีกแล้ว มีเพียงเขาและเฮนรี่ที่ตอนนี้ยืนอยู่ตรงหน้าเขา ในที่สุดนายก็มาถึง เฮนรี่พูดเสียงแผ่วเบา ใบหน้าของเขาดูแก่ชราเหมือนก่อนหน้านี้ ดวงตาเต็มไปด้วยความเศร้า นายเป็นใครกันแน่ เจคถาม เฮนรี่ถอนหายใจยาว ฉันคือคนสุดท้ายที่ขึ้นรถไฟขบวนนี้ ฉันถูกทิ้งให้อยู่ที่นี่ เพื่อรอคนที่ตามมาทีหลัง เจคเริ่มเข้าใจ เฮนรี่ไม่ใช่ผู้โดยสารที่รอรถไฟ แต่เป็นคนที่ถูกรถไฟเลือก ให้ทำหน้าที่เฝ้าสถานีนี้ และตอนนี้ถึงเวลาที่เขาต้องส่งต่อหน้าที่นี้ให้คนต่อไป เฮนรี่ยื่นนาฬิกาพกของเขาให้เจคเวลายังคงหยุดอยู่ที่เที่ยงคืน นายมีทางเลือกสองทางเฮนรี่พูดช้าๆรับช่วงต่อจากฉันเฝ้าสถานีนี้ไปตลอดกาลจนกว่าจะถึงเวลาของคนถัดไปหรือเฮนรี่เงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะเอ่ยต่อใช้โอกาสครั้งสุดท้ายก้าวขึ้นรถไฟขบวนนั้นอีกครั้งและเดินทางไปสู่ที่ที่ไม่มีใครรู้ว่ามันจะพาไปไหน เจคมองไปที่รางรถไฟซึ่งตอนนี้ปรากฏเป็นขบวนรถไฟสีดำกำลังแล่นเข้ามาอย่างช้าๆ เจคกำหมัดแน่นลมหายใจของเขาหนักหน่วง นาฬิกาพกในมือยังคงหยุดอยู่ที่เที่ยงคืนเขาหันไปมองเฮนรี่เป็นครั้งสุดท้าย ชายชราเพียงแค่พยักหน้าเล็กน้อยดวงตาสีซีดเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าและความหวัง เสียงหวูดรถไฟดังขึ้นอีกครั้งเจคก้าวไปข้างหน้าแต่ละก้าวเหมือนมีบางอย่างถ่วงขาของเขาเอาไว้ประตูรถไฟเปิดออกช้าๆหมอกสีเทาเย็นเรียบลอยเข้ามาไม่มีผู้โดยสารไม่มีเสียงประกาศมีเพียงความเงียบที่โอบล้อมอยู่ เจคก้าวขึ้นรถไฟประตูปิดลงและทันทีที่รถไฟเริ่มเคลื่อนตัวสถานีร้างก็ค่อยๆจางหายไปจากสายตาภายในรถไฟเป็นเบาะหนังสีเก่าเต็มไปด้วยฝุ่นตลบแสงไฟกระพริบวูบวาบ เงาของผู้โดยสารที่ไร้ใบหน้าปรากฏขึ้นนั่งอยู่ตามที่นั่ง พวกเขานิ่งเฉยเหมือนรูปปั้น บางคนจ้องออกไปหน้าต่างบางคนค้อมหัวลงราวกับแบกรับความเศร้าสะสมมานานหลายปีเขาเห็นเฮนรี่ในวัยหนุ่มนั่งอยู่ตรงมุมสุดของขบวนรถไฟเฮนรี่ ชายหนุ่มเงยหน้าขึ้นดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว นายเป็นใครเจครู้ทันทีว่าเขาไม่ได้มาแค่เพื่อเป็นผู้โดยสารใหม่แต่เขาถูกส่งมายังขบวนรถไฟขบวนนี้เพื่อแก้ไขสิ่งที่เคยเกิดขึ้นในอดีตเจคเริ่มต่อจิ๊กซอว์ของความจริงจากคำพูดของเฮนรี่คืนที่เฮนรี่ขึ้นรถไฟขบวนนี้เขาไม่ได้เดินทางคนเดียวแต่เขากำลังพยายามหนีบางสิ่งบางอย่าง เขาขโมยกล่องโลหะประหลาดจากชายคนหนึ่งที่สถานีและขึ้นรถไฟเพื่อหลบหนีแต่สิ่งที่เฮนรี่ไม่เคยรู้มาก่อน กล่องใบนั้นมีคำสาปบางอย่างผูกไว้เมื่อรถไฟเคลื่อนตัวออกจากสถานีเงาดำที่ไร้รูปร่างก็ปรากฏขึ้นภายในรถไฟค่อยๆฆ่าชีวิตผู้โดยสารทีละคนและไม่มีใครรอดกลับออกมาจากขบวนนี้
นายจะต้องคืนสิ่งที่ถูกขโมยไป หรือไม่งั้นนายจะติดอยู่ที่นี่ตลอดกาล
เสียงหนึ่งกระซิบในความมืดเงาดำเคลื่อนตัวออกจากด้านหลังมันคือวิญญาณของผู้โดยสารทั้งหมดที่ถูกสาปไว้ให้วนเวียนอยู่ในขบวนนี้แต่ครั้งนี้เจคไม่ใช่แค่ผู้โดยสารแต่เป็นผู้ที่ถูกเลือกให้ทำลายคำสาปเขามองไปที่นาฬิกาพกในมือเวลายังคงหยุดอยู่ที่เที่ยงคืนเขาดึงนาฬิกาพกขึ้นมาเปิดฝาออกภายในมีช่องลับเล็กๆที่ไม่มีใครสังเกตเห็นมาก่อนในนั้นมีกุญแจสีเงินเก่าแก่ดอกหนึ่ง แฮร์รี่ นายต้องเอากุญแจนี้ไปปิดกล่องใบนั้น คืนมันให้กับสิ่งที่ต้องการมันจริงๆ แฮร์รี่มองเจคด้วยความสับสน เงาดำเริ่มเคลื่อนตัวเข้ามาใกล้ แต่เมื่อแฮร์รี่ใช้กุญแจไขกล่องออก ทุกอย่างก็สั่นสะเทือน เสียงร้องโหยหวนดังลั่นไปทั่วทั้งขบวน ภายในกล่องใบนั้น เป็นเถ้ากระดูกของใครบางคน เมื่อกล่องถูกเปิด คำสาปทั้งหมดก็เริ่มคลายลง เงาดำค่อยๆจางหายไป เสียงหวูดรถไฟดังขึ้นอีกครั้งอย่างแผ่วเบา ประตูรถไฟเปิดออกอีกครั้ง เจคและแฮร์รี่ก้าวลงสู่ชานชาลาที่ปกคลุมไปด้วยแสงแดดอ่อนจาง สถานีนี้ไม่ใช่สถานีร้างอีกต่อไป แต่เป็นสถานีที่เต็มไปด้วยผู้คนและเสียงหัวเราะของผู้โดยสารที่กลับมามีชีวิตอีกครั้ง เจคหันไปมองแฮร์รี่ ชายชรานั่งอยู่บนม้านั่ง ยิ้มให้เขาเป็นครั้งสุดท้าย ขอบใจนะเจค ก่อนที่ร่างของเขาจะค่อยๆเลือนหายไปในอากาศ เจคเดินออกจากสถานี โดยมีนาฬิกาพกในมือที่ตอนนี้เดินต่อไปตามกาลเวลา เขาคิดว่าทุกอย่างจบลงแล้ว แต่เมื่อเขาหันกลับไปมองอีกครั้ง สถานีนั้นได้กลายเป็นสถานีร้างอีกครั้ง เสียงหวูดรถไฟก็ดังแว่วมาอีกครั้งจากความมืด